วันนี้นะพี่นิดจะมาให้เคล็ดลับในการเพิ่มพลังให้กับตัวเองค่ะทุกคน วันนี้คุณเป็นคนเรานะ บางทีอ่ะมันก็ไม่ได้มีพลังให้กับตัวเองนะ พอผ่านไปสักครึ่งวันนะคะอาจจะมีเรื่องแบตอ่อนเข้ามาทันทีเลยหรือแบบ มีเรื่องราวมากระทบหัวใจก็รู้สึกไม่ไหวแล้วกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นไหมคะ แต่พี่นิดเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีพลังเยอะมากนะคะ เพราะเพราะบางทีอ่ะเราเป็นคนที่ นึกถึงเห็นลูกเราอยู่เสมอ นะคะ วันนี้ทุกคนอยากจะมีพลังมีกำลังใจให้กับตัวเองโดยที่เราบางทีเราก็ไปพึ่งพาคนอื่นมากก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่านะคะ สิ่งแรกที่เราต้องควรทำค่ะทุกคนคือการภาษากายค่ะ ไปเต้นค่ะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขค่ะทุกคน เปิดเพลงเต้น หรือว่าบางทีเราทำงานอยู่อาจจะเกิดเรื่องราวเครียดขึ้น เราก็ขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดเพลงเต้นเลยนะคะ หรือเต้นใน TikTok ก็ได้ค่ะ เพื่อทำให้เรามีความสุขหัวเราะตัวเองไปได้อีกนะคะ ทุกคน <laughs> อ่ะต่อมาให้นึกถึงคนที่เรารักค่ะ ทุกคนนึกถึงหน้าลูกหน้าแม่ว่าเอ้ย ถ้าวันนี้เราไม่รีบทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอะทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งใช่ไหมทุกคนถ้าเราไม่รีบทำเพราะเราแล้วแล้วเมื่อไหร่อ่ะ เราจะสำเร็จใช่ไหมเราก็ต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ ภายในหนึ่งถึงสองสามปีเนี่ย ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ หรือภายในหนึ่งปีเนี่ย ฉันต้องประสบความสำเร็จได้ หรือภายในหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ย ฉันต้องมีเงินเหลือเก็บให้ได้อ่ะฉันหรือว่าเราต้องพูด พูดกับตัวเองอะนะคะ ให้พลังตัวเองค่ะ ทุกคนให้นึกถึงคนที่เรารักนะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แต่ก่อนเป็นนี่ก็เคยทำแต่ก็คือเราขายของออนไลน์เราจะรู้กับตัวเองเลยว่า เราจะชอบคิดในใจนะ สมมุติว่ามีอะไรมากระทบกระเทือนกระทั่งหัวใจเรานะคะ เราจะบอกว่า มึงนะ กูจะทำให้ได้นะคะ กูจะรวยเพราะการขายของออนไลน์ให้ได้ อ่ะ ฉันจะทำให้มาก เพื่อจะทำให้เราประสบความสำเร็จให้ได้ ฉันจะสวยและรวยมาก ฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ ฉันจะเป็นตัวอย่างที่ดี ฉันจะเป็นคนดีของพ่อของแม่ ฉันจะเป็นคนดีของลูกของแฟน ฉันจะเป็นคนดีของญาติพี่น้องฉัน อ่ะ ฉันจะเป็นตัวอย่างที่ดีของเพื่อนพี่น้องฉันสังคมของฉันที่ฉันอยู่ อ่ะ ว่าการทำสิ่งนี้แล้วมันดีจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เราก็คิดไปในใจของตัวเองแบบเนี้ย หรือบางทีเราโพสต์ลงเฟซก็ได้เพื่อก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะ ก็ไม่มีใครว่าเราหรอก ใครเขาจะว่าก็เรื่องของเขาค่ะ แต่เราให้กำลังใจตัวเองนะคะ อ่ะ การที่เราโพสอะไรดีๆออกลงไป มันอาจจะทำให้คนอื่นมาอ่านแล้ว ทำให้เขา ชื่นใจก็ได้นะ เมื่อเราทำสิ่งดีๆอ่ะ เพื่อเผื่อคนอื่นเข้ามาเจอเราเขาจะได้มีความสุขไปกับเราด้วยไงนะคะ นี่แหละ วันนี้ใครแบตอ่อนก็ลองเติมแบตให้กับตัวเองนะคะ เพื่อจะได้มีพลังมากขึ้นในการลุย